ขำกันถ้วนหน้า บอยปกรณ์เปลี่ยนทรงผม สมฉายาบอยปเกรียน ทำเอาบรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนคลับ ถึงกับฮาท้องแข็งกันเลยทีเดียวครับงานนี้สำหรับลุคใหม่ล่าสุดของพระเอกอารมณ์ดีอย่างบอยปกรณ์ฉัตรบริลักษ์ พอเจ้าตัวนั้นครับได้เผยภาพขณะกำลังนั่งให้ช่างผม ช่วยกันตัดแต่งทรงผมใหม่ เป็นทรงนักเรียนประถม แถมโกนหนวดโกนเคราพร้อมกับแคปชั่นขำๆที่ได้ระบุครับว่า รับบทเด็กประถม ซึ่งหลังจากที่แฟนคลับและบรรดาเพื่อนพ้องคนสนิทในวงการครับอาทิเกรทวรินทร์ ปั๊บโปเตโต้ เต้ยพงศกร แจ็คแฟนฉัน ป๋อมแป๋ม นิติครับรวมถึงนางเอกคู่จิ้นอย่างชิปปี้ซิลิน และอีกหลายคนครับได้เห็นทรงผมนี้แล้ว ก็ต่างพร้อมใจกันเข้ามาเขียนคอมเมนต์แบบฮาๆแซวลุคใหม่ของหนุ่มบอยกันยกใหญ่ เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนทรงผมใหม่ให้สมฉายาบอยปเกรียนกันเลยทีเดียว แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับแม้จะเปลี่ยนทรงผมแล้วก็ตามยังไงก็หนีไม่พ้นป๋อมแป๋ม นิติครับพิธีกรสายฮาที่หลายคนนั้นเคลมว่าหน้าเหมือนทุกคนบนโลกนี้ รวมถึงเหมือนหนุ่มบอยปกรณ์ด้วย ที่งานนี้ครับทางด้านพิธีกรคนดังนั้นก็ไม่พลาดเอารูปทรงผมใหม่มาเปรียบเทียบความเหมือนราวกับฝาแฝด พร้อมกับได้เขียนแคปชั่นว่าใช่ปะ #บอยแปมแจ่มใส เรียกว่าเหมือนจนกระทั่งหนุ่มบอยนะครับยังตกใจร้องเฮ้ย เอาทรงผมทรงนี้ของหนุ่มบอยปเกรียนเอ้ยบอยปกรณ์นะครับผ่านไม่ผ่านแฟนคลับของหนุ่มบอยนะครับเข้ามาบอกแอดมินกันบ้างเด้อ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ